สวัสดีครับผมวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นคลิปที่ 2 แล้วนะครับ ในช่องทาง YouTube นะครับผม วันนี้ผมเซลโชตนะครับ ประจำอยู่ที่โชว์รูมอีซูซุสงวนไทยกรุงเทพนะครับพระราม 2วันนี้จะมา รีวิวนะครับ cab 1.9 S นะครับ สายหล่อสายซิ่งรอดูกันเลยนะครับผมเดี๋ยวจะมาให้ดูรอบๆรถนะครับ เหมือนเคยแล้วก็ จะมา แจ้งโปรโมชั่นในของรุ่นนี้นะครับ พร้อมแล้วไปกันเลย เริ่มจากด้านหน้านะครับผม ในรุ่นนี้ก็จะเป็น cab 1.9S นะครับ ในส่วนของไฟหน้านะครับ ตัวนี้ก็ยังเป็น ไฟหน้าแบบธรรมดาอยู่นะครับ เป็นฮาโลเจนไม่ใช่โปรเจคเตอร์นะครับ ส่วนด้านล่างลงมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นไฟเลี้ยว ส่วนตรงนี้จะเป็นไฟตัดหมอก ซึ่งรุ่นนี้ไม่ได้มีมากับตัวรถนะครับผม ตัวกระจังหน้าเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ด้านหน้า cab 1.9S ในรุ่นนี้ก็จะเป็น แม็ก TE 37หยดแดงนะครับผม น็อตก็จะเปลี่ยนเป็นสีม่วง นะครับ ฝาครอบ ตัวนี้ก็จะเป็นสีม่วงนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ ครอบ ดิสเบรกเป็นสีแดงนะครับผม สเปค ในตัว ยางรุ่นนี้ก็จะเป็น 255 50 ขอบ 18 นะครับผม ตอนนี้เราก็มาอยู่ในภายในของ cab 1.9S กันแล้วนะครับผมจริงๆแล้วภายในรุ่นนี้นะครับกับ cab 1.9S นะครับรุ่นนี้กับ 4 ประตู 1.9S ภายในเหมือนกันเลยแตกต่างกันเพียงอย่างเดียวก็คือในส่วนของพื้นที่ที่นั่งของผู้โดยสารเท่านั้นเองนะครับผมตัวเรือนไมล์เหมือนกันเลยนะครับที่เห็นตรงนี้เหมือนกันเลยไม่แตกต่างกันนะครับ พวงมาลัยนะครับ เหมือนกันนะครับผม ตัวเครื่องเล่นนะครับเหมือนกันนะครับเล่น CD MP3 ได้เสียบ USB ได้ด้านนี้นะครับผม แผงควบคุม แอร์อยู่ด้านนี้นะครับอุณหภูมิพัดลมนะครับทิศทางลมแอร์นะครับผม อยู่ด้านนี้ทั้งหมดนะครับ ก็ในส่วนของพื้นที่ที่นั่งนะครับที่นั่งหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับตัวเบาะที่เราแถมให้นะครับผมของเราจะเป็นมีขายึดนั่งอย่างดีนะครับ นั่งนิ่มสบายแน่นอนนะครับแล้วก็ ไม่ เบาะเนี่ยไม่มีการลื่นไถลแน่นอนนะครับผม สามารถเบาะตรงนี้สามารถเปิดได้นะครับ ยกขึ้นมา ตัวประแจกับ ตัว จะอยู่ด้านนี้นะครับแม่แรงประแจจะอยู่ในด้านนี้เลยนะครับผม นี่ครับผม ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อสักครู่เราดูภายนอกและภายในกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ก็จะมาถึงโปรโมชั่นนะครับตอนนี้นะครับ Cab S นะครับในของรุ่นนี้เนี่ยใช้ เงินดาวอยู่ที่ 29,900 นะครับผมผ่อนอยู่ที่ 8,500 นะครับก็คือ 7 ปีผ่อน 7 ปีนะครับผม แล้วก็จะได้นะครับแต่งอะไรบ้างก็ อย่างเมื่อสักครู่เลยเมื่อตอนต้นคลิปนะครับที่ผมส่งให้ไปนะครับผม จบแบบนี้แน่นอนนะครับ 29,900 ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมช่องทางการติดต่อนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเพจนะครับเพจอีซูซุพระราม 2 โปรแรงสุดนะครับผมแล้วก็ช่องทาง YouTube นะครับอีซูซุพระราม 2 เช่นกันนะครับโปรแรงสุดเหมือนกันนะครับโดยโชตินะครับผมพร้อมที่จะให้บริการลูกค้าทุกๆท่านทุกๆรายนะครับผมยินดีให้คำปรึกษานะครับผม สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมแล้วโอกาสหน้าผมจะนำคลิปดีๆรีวิวดีๆมาเสนอให้กับลูกค้าทุกๆท่านได้ชมกันอีกนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับผมโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ